สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับพบกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับ ก็ของเรานะครับถือว่าสายรูดปังๆนะครับทั้งลาวสตาร์แล้วก็ VIP นะครับ เดี๋ยวมาสรุปแบบคร่าวๆนะครับพี่น้อง ผมให้0กับ4นะครับผลที่ออก 19808 ใครรูดที่ 0 เข้าไปที่ 08 ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับ ให้ 3 กับ 9 นะครับ ผลที่ออก 496 กับ 02 เนาะ ใครรูดที่ 9 เข้าไปที่ 92 นะครับ ก็มาแค่สายรูดนะครับพี่เนาะ ส่วนท่านใดที่ติดตามนะครับอีกสูตรเนาะที่ผมบอกว่าให้ดูผลลาวสตาร์2ตัวบนล่างไว้นะครับ แล้วชื่นชอบในตัวไหนนะครับ เอามานะครับพี่ๆเนี่ยเอามารูดวิ่งรูดในรอบ VIP เนาะ0มา 0มา 9 มานะครับผม ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบในรอบ VIP เนาะ ส่วน วันที่ 27 นะครับ วันอังคารก็ขอให้แนวทางเฮงๆ ปังๆ อีกเช่นเคยเนาะก็อยากให้พี่ๆสมาชิกหลายๆ ท่านมีโชคกันนะครับ ลาวสตาร์นะครับ ผมให้ไปที่เลข 7 กับเลข 3 รูดไปที่ เลข 3 30 38 39 70 78 79 3 ตัว 7 3 8 นะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP ผมให้ไปที่เลข 5 กับเลข 1 รูดที่ 1 นะครับ 10 12 19 50 52 59 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 512 นะครับผมจะประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับในวันที่ 27 เนาะก็ขอให้แนวทางที่แอดวางให้เฮงๆปังๆขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ